สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Pick a Deck กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ใครกำลังคลั่งรักคุณอยู่แบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ หรือพลังงานอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เพราะมันยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะเป็นคุณที่คลั่งรักเขา deck ที่ 1 มองมาที่ไพ่ที่ดึงดูด deck ที่ 2สำหรับผู้ที่เลือกได้ใต้คลิปมี time stamp นะคะ คุณจิ้มได้เลย 1 หรือ 2 ค่ะ ข้อมูลติดต่ออยากให้มันถูกต้องเหมาะสมเป็นดวงของคุณ My Honey 44 My Honey 888 ทักมาสอบถาม เวลาที่เหมาะสมเนาะนัดการโอนเงินแชร์สลิปนั่นถึงเป็นการนัดนะคะ ถ้าเกิดโทรปากเปล่า แล้วก็มีไหมมี แล้วก็จะโทรมาดูดวงอ่ะ ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะทุกอย่างต้องมีการนัดหมายเนาะต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเค แล้วยังไงเอ่ย บางคนผิดนัด เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เออไม่เป็นไรนะแต่ลูกดวงอีกท่านหนึ่งบอกไม่ได้นะหมอหมอต้องปรับนะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาทำเราเสียเวลา มันต้องมีค่าเสียเวลา อุ้ยจริงเหรอดูโหดร้ายเออหรือว่าจะเอาอย่างนั้นดีจะได้เป๊ะปังเนาะเออ ค่ะ ใครกำลังคลั่งรักคุณอยู่แบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้สำหรับผู้ที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกัน ใครที่เลือกยังไม่ได้ก็อยู่ไว้ก่อนไปกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ได้ที่หนึ่งนะคะ กับคอนเทนต์ใครกำลังคลั่งรักคุณอยู่แบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้จะมาสารภาพมาไหมหรือจะทำอะไรหรือเปล่าหรือจะแอบรักอยู่อย่างนั้นนะหรือเป็นแฟนคุณ สิงห์ กุมพิจิก ตุลนะคะ แล้วก็วันศุกร์ ลีโอนะคะอควาเรียสกอร์ปิโอ Libra และวีนัสตัวเลข 5 11 8 7 และ 16 ค่ะ ประมาณนี้ เมื่อวานจริงๆแล้ววันนี้ต้องไปวิ่ง จะพยายามไปวันเว้นวันนะเพื่อรักษาร่างกาย แต่ที่นี่ฝนตกเธอจะไม่ไปหรอกตะกี้โยคะเรียบร้อยแล้ว เหงื่อออกแบบโอ้โหโยคะนานอะวันเนี้ยทำไมอะดีดกาแฟ มาค่ะ เป็นการสุ่มอย่าไปฟังยานี่เยอะ ใครกำลังคลั่งรักคุณอยู่ขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณขอให้ไพ่นี้เชื่อมโยงกับทุกท่านที่เห็นคลิป <coughs> การตัดได้หนึ่งไม้ตัวของคุณกำลังจะโชคดีในเรื่องของงานเนาะ Hermit 2เหรียญ7เหรียญ King ถือดาบและเด็กถือเหรียญโอเค คุณกำลังจะโชคดีเรื่องงานและเงินจ้า ลัคนาราศีกันย์พฤษภกันย์มังกรมิถุนตุลกุมจ้า ลงท้ายด้วยเลข2เลข7ตัวตนขึ้นมาแล้ว เป็น introvert เป็นคนที่มีความรู้มากรู้เป็นแสนนะไม่ใช่แสนรู้ ชอบศึกษาหาความรู้ชอบส่องก็ได้ อยากรู้อยากเห็นอะไรต้องรู้ให้ได้ แล้วก็เหมือนกับไม่ได้เชื่อใครอะค่ะ จะต้องพิสูจน์ให้ได้ แต่ว่าโลกส่วนตัวสูง นะ แล้วอะไรอีกเฉลียวฉลาดมีเสน่ห์ชอบเอาชนะด้วย ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ชอบส่องจริงๆแหละคุณอะ อยากรู้อะไรต้องได้รู้จ้ะบางท่านอาจจะเป็นหมอดู <laughs> เป็นร่างทรงหรือเป็นอะไรอีกเด็กถือเหรียญ กำลังจะโชคดีทางด้านการเงิน Lucky in Game นะ การงานการเดินทางสะดวกราบรื่นไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรไหม ปัญหาของคุณคือความโลเล สองจิตสองใจหรือตัดสินใจไม่ได้ดูใส่หน้ากากคุณยังไม่เปิดเผยตัวตนเลย เราส่องคุณเนี่ย เรายังไม่คุณบอกว่า ยิ้มเสยะยิ้มนะจ๊ะประมาณว่า ใช่นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ฉันให้เธอรู้ อีกด้านหนึ่งคุณซ่อนเอาไว้ เราบอกแล้ว introvert น่ะ ไม่ค่อยแสดงตัวตนคำว่า introvert โลกส่วนตัวสูงมันครอบคลุมไปหลายอย่าง ศึกษาหาความรู้เฉลียวฉลาดชอบดูคนอื่น แต่เรื่องของตัวเองไม่ให้มีใครรู้แล้วมากับสองเหรียญที่ใส่หน้ากาก เท่ากับว่าถึงเราจะเปิดไพ่ออกมา มันก็จะขึ้นมาบางส่วน เพราะบางส่วนมันยังอยู่ในมุมมืด คุณยังมีสิ่งที่ซ่อนไว้ทุกคนค่ะ มีด้านดีและด้านสว่าง ทุกลัคนาและราศี มันมีเงา มีด้านสว่างด้านมืดเหมือนกัน ไม่มีใครดีที่สุด ไม่มีใครร้ายที่สุด มีเหลี่ยมมีมุมนะคะ ผู้อ่านตรงนี้ก็เหมือนกัน ฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันก็มีข้อเสีย นะ ดังนั้นแต่เราพยายามที่จะมานั่งอ่านไพ่ เอาด้านดีด้านที่เรามีความรู้ พอที่จะรู้มาพูดให้คุณฟังค่ะ ต้องขอโทษขออภัย ถ้าพูดแล้วก็แบบ ไม่ถูกใจไม่ถูกจริตหรือทำให้คุณไม่สบายหูนะคะ ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยค่ะ มา ฝากติดตามฝาก Subscribe ไลค์แชร์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือเข้าไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆเนาะ ในอยากถามตอบในไลฟ์ค่ะ ในแอปดำ อยากดูเรื่องส่วนตัวแอปเขียว อยากดูแบบชีวิตประจำวันเยาหวานโยคะอะไรเงี้ย ก็จะมีบ้านฟ้า ป่ะ บ้านฟ้าจะเป็นอะไรที่แบบท่องเที่ยวนะ หรือโยคะ มาค่ะ หรือเรื่องส่วนตัว มีแฟนไหม ถามใคร <laughs> มีพัดลมอยู่ที่บ้านอ่ะ มาดู ขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณนะคะ ขอให้ไพ่นี้บอกคุณว่าใครกำลังคลั่งรักคุณอยู่ค่ะ ตัดแล้ว <coughs> ผู้หญิงอ่ะ เจ๊ ผู้หญิงราชินีถือดาบหนึ่งถ้วย แล้วก็ผู้ชายก็มีเธอ เดี๋ยวนะฉันจะอ่านให้หมด มันมีขึ้น3คนอ่ะ การตัดได้3ไม้เห็นไหมฉันบอกแล้ว ไม่อยากจะพูดอะไรเลย ไม่ได้ขิงนะคะ ไม่ได้โม้ คุณเหรอคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ สวยสะบัดช่อ มีเสน่ห์ฉลาดโอ้ยไม่ใช่อันนี้คือเขาสิ คนที่มาแอบรักแอบชอบคุณมีเจ๊อะเธอมีผู้หญิงนะชอบคุณชอบในที่นี้รักคุณแบบคนในครอบครัวรักแบบอยาก support อยากดูแลหรืออยากเผือกเรื่องคุณก็ได้ เป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือกรกฎพิจิกมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือมากกว่า ค่ะเดี๋ยวจะมาขยายความให้ อีกคนนึง หรือจะอ่านเป็นคนคนเดียว อ่านให้หมดเลยมันมีไพ่แค่สองกองโอเค อีกคนนึงเป็นครูบาอาจารย์นะจ๊ะ เป็นคนที่หุ่นดีมากแซ่บเวอร์แซ่บเฟอร์หรือเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นพวกเพาะกายออกกำลังกายเป็นคนแปลกค่ะพิสดารนิดหน่อยนะ Hierophant พฤษภกันย์มังกรและมิถุนตุลกุมจ้ะ เป็นครูบาอาจารย์เป็นเทรนเนอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเธอหุ่นแซ่บมาก มีลูกศิษย์ลูกหาหรือคนในแบบติดตามเยอะเป็น influ เป็นคนที่แปลกๆอ่ะ ติดหน่อยติดแบบไม่ได้ติดดินนะแต่ว่าเป็นคน ก็คล้ายๆนี่นะ Hierophant กับ Hermit คล้ายๆกันเพียงแต่อันนี้จะเป็น เป็นธาตุดินเหมือนกันใช่นิสัยใจคอลึกๆแล้วเป็นคนคล้ายกันคือชอบศึกษาหาความรู้มีความรู้มากแล้วก็ชอบสอนอันนี้จะ introvert นิดนึงแต่อันนี้จะชอบพูดชอบอธิบายชอบสอนชอบแนะนำสิ่งดีๆให้กับผู้คนเป็นคนหนักแน่นมั่นคงที่จะทำอะไรก็ได้คนนี้อายุมากกว่าคุณอันนี้ก็อายุมากกว่า <coughs> ขอจิบน้ำก่อน แล้วก็เนี่ยมีสามไม้ใช่ไหมสามคนนี้คนที่สามอ่านหรือยัง ตุล แล้วก็เดี๋ยวนะฉันจะหาพยายามหาให้มันได้เยอะๆจริงๆแล้วมันมีแค่ตุลกับวันศุกร์มะเสง แล้วก็ทำธนูด้วย เอาขึ้นไปไพ่ใบเดียวอ่านให้มันเยอะ คนทุกคนน่ะรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออายุมากกว่า จะเป็นไพ่ใหญ่นะแล้วก็มีตุลมีมะเสง มี ธนู วันพฤหัสวันศุกร์ จ้ะ เป็นคนที่อันเนี้ยแอบข้างรักแอบ พิษสงร้ายเยอะเนี่ย แอบคนนี้คือคนที่เรามาถามว่าใครข้างรักคุณอยู่คนน่าจะเป็นคนนี้ ที่สุด มีเมษสิงห์ธนูด้วยทุกคนล้วนเป็นคนไกลจ้ะมาขยายความเจ๊ผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ลุงคนนี้แล้วก็พี่คนนี้ขนาดเอาเข้าไป ทุกคนล้วนข้างรักคุณตายแล้วคุณเป็นเพศทางเลือกเป็นอะไรก็ได้นะเลิศจ้ะเลิศสิไม่ตาย 5ใบเกี่ยวกับเจ๊ ซื้อเจ๊ออกมาแล้ว1ใบ เป็นคนรักเก่า เป็นป้าข้างบ้านเหรอ เป็นคนเหมือนเป็นคนในครอบครัวเถอะ เป็นคนเก่าๆที่รู้จัก เป็นคุณแม่ ได้ อันนี้เป็นคุณแม่คุณป้าเป็นผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ได้ค่ะ Judgment อยู่ใต้สำรับเป็นคนในครอบครัวคุณจ้ะ คลั่งรักคุณเหรอ ก็รักคุณอยู่แล้วคุณแม่เนี่ยนะ The Moon นะ6ถ้วย Empress The Moon 6ดาบและ5เหรียญอาจจะรอคุณว่า ลูกเอ้ยแม่รักลูกมากเลย เมื่อไหร่จะส่งเงินกลับ หรือถ้าเป็นป้าข้างบ้านหรือเป็นเจ๊เป็นเจ้านายเมื่อไหร่เงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืนรู้สึกอึดอัดแต่ไม่กล้าทวง แต่ก็รักนะเอ็นดูจะเอ็นดูผู้อ่านนะ <laughs> บ้างก็ได้ จ้ะทีนี้มาดูลุง อีลุงคนนี้ อีลุงตุงนาง อาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านนี้ของคุณนะ หนึ่งดาบเนี่ยนะ ไพ่ร่วงออกมา Oracle เขาบอกให้ไปดู Oracle เดี๋ยวเราจะขยาย Oracle ให้9เหรียญ1เหรียญ Hangman มี8ถ้วยแล้วก็อัศวินเหรียญด้วยเกี่ยวกับเงินจ้ะเงินที่หยิบยืมไปเมื่อไหร่จะคืนอะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวขอดู Oracle สิ คุณลุงอ่ะ หรืออยากเอาเงินมาให้คุณหรือเปล่าเขาบอกให้ดู Oracle เดี๋ยวเราจะเปิด Oracle สัก3ใบ9เหรียญ1เหรียญมีสตังค์ใช้ไหม อึดอัดหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าบอกเขาได้นะนี่เขาส่องคุณแล้วเขาเห็นว่าคุณมีปัญหาทางด้านการเงินหรือเปล่า เขาพร้อมจะ support คนนี้ผู้ใหญ่ใจดีป๋าเป ใช่คนนี้เป็นครูคุณนะเป็นเทรนเนอร์เป็นอาจารย์แล้วก็ส่องคุณแล้วก็เห็นว่าคุณกำลังเดือดร้อนถ้าอยากจะแต่งงานอยากมีครอบครัวอะไรเงี้ยเขาช่วยได้นะ เขาให้เขาแต่งกับเขาไหมอะไรเงี้ย เขาจะเป็นทุกอย่างให้คุณถามจริงก็ดูคลั่งรักทุกคนล้วนคลั่งรักคุณอะนะคอนเทนต์มันบังคับให้พูดอย่างนี้เธอ เอามาดูแล้วคนนี้พระเอกนางเอกของคุณ อัศวินขี่ม้าขาวคนนี้คือคนที่น่าจะเป็นไปได้คนที่แอบรักอยู่ในเงามืดปิดตา แอบส่องใช้แอปหลุมหรืออะไรใดๆนะแต่พิษสงร้ายฤทธิ์นะ <coughs> คนนี้เป็นเพื่อนนะ เดี๋ยวจะเปิดให้หมดเลย มีอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นมา7ถ้วย สี่เหรียญ เด็กถือไม้ Strength เด็กถือดาบ Devil หนึ่งดาบ และ ห้าถ้วย โอเค คนนี้คือคนที่เราตามหานะคือว่าใครคลั่งรักคุณอยู่ อายุน้อยกว่าคุณอยู่ไกล แล้วก็แอบรักแอบชอบคุณมานานแล้ว อยู่ไกลกันแอบหวง เคยพยายามที่จะพูดหรือสื่อสารส่งข้อความมา แต่คุณดูไม่สนใจ คุณดูเก่งทรงพลัง ทำให้เขาเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับไปถามข่าวคราวคุณเกี่ยวกับเพื่อนของคุณ แล้วก็คลั่งรักคุณคิดเรื่อง18บวกกับคุณ ในความคิดความมโนไหว้พระสวดมนต์ท่องมนต์คาถาฉันจะเสกกลายมนต์คาถาให้เธอมา ให้คุณลุ่มหลงและจะทำแต่รู้สึก เอ๊ะคาถาให้รักกูหลงกู เขาสวด เอาไปเอามาทำไมกูรักเขาหลงเขาเครียดจ้าบัดที่นี่ <coughs> มา ทีนี้มาดูอะไรนะ เขาจะทำอะไรยังไงไหมคนนี้เจอแล้วเจอโจทย์แล้ว สิ่งที่เขาจะทำหลังจากนี้ห้าไม้ คิงเหรียญหกไม้ น่าจะเดินทางมาหาคุณจีบคุณชวนคุณไปเดทไปดิว ถ้าคุณยังไม่มีแฟนอะนะ ดูเขาจะทำทุกอย่าง ไพ่สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์หรอ ยังไม่มีแนวโน้มความสัมพันธ์เพราะว่า ไพ่สรุปสำหรับตัวคุณค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณแล้วกัน มันไม่มีความสัมพันธ์เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ใครคลั่งรักใครแอบรักนะ <coughs> ราชินีถือเหรียญถือไม้10ดาบ7ไม้ คิงถ้วย The Sun Lover โอเค คุณดูเจ็บปวดจากความหลังครั้งเก่า คุณทำแต่งานก็ได้บางคนทำแต่งานแต่งกับงานแล้วไม่มีเวลา ไปหาแฟน บางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่า บางคนเพิ่งโดนออกจากงานเลิกลาหย่าร้างหรือแยกย้าย คือชีวิตมันจบอะค่ะ แต่หลังจากนี้ถ้าคุณเดินทางคุณผ่านมาหมดแล้วอะคุณไม่ต้องเศร้าใจและเสียใจไม่ต้องกลัวรถไฟขบวนสุดท้ายหรือใดๆจะมีคนเข้าหาคุณ อาจจะเป็นคนนี้หรือเป็นคนอื่นก็ได้แต่ค่อนข้างดี คุณจะมีความรักแท้อย่างแน่นอนค่ะ <coughs> ต้องไปปล่อยนกหรือกลับมาดูที่ตัวเอง หรือไปไหว้ศาลเจ้าที่คุณเคยไหว้ไว้ หรือพระพิฆเนศหรือนั่งสมาธินะคะอาจจะติดสินบนที่ศาลเจ้าอะไรไหมฮ่องกงหรือเปล่าอย่าบานไปฮ่องกงมา อ่ะพระพิฆเนศเกี่ยวกับพระพิฆเนศอยากได้อะไรก็ขอพ่อหรือนั่งกลับมานั่งสมาธิเนาะหรือทักหาคุณพ่อคุณแม่ดูแลบุปการีเพราะว่ามีเจ๊ดูคุณอ่ะอาจจะเป็นคุณแม่คุณป้าหรืออะไรสักอย่าง ค่ะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเราก็มาเจอกันในเด็กที่2นะคะกับคอนเทนต์ ใครกำลังคลั่งรักคุณอยู่แบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่เอาไปตัดสินใดๆในความสัมพันธ์ค่ะ รับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้ลัคนาราศีผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะ วันพุธด้วยแล้วก็มีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็มังกรกรกฎค่ะ ตัวเลข14 10 15 4และ24ค่ะ <coughs> มา ขออนุญาตดู energy ของคุณไพ่อันนี้ดีเล็กเรียวสวยงามกรีดง่าย ไพ่ที่ดีจะต้องกรีดได้ไม่หักและไม่งอนะคะเป็นการ์ดที่แบบเนี้ยอันเนี้ยกระดาษนี่ดีมากเลย <coughs> ดีทุกอย่างอะของเขาอะ7ถ้วยสวยหล่อมีเสน่ห์ฉลาดเก่งอบอุ่นมีตัวเลือกต้องเลิศสิต้องเลิศปานใดถึงจะมีคนเข้าหายอมพลีกายเพื่อคุณ คุณเป็นคนน่ารักจริงๆดูไพ่คุณสิ2ถ้วยอยู่ตรงนี้ Lover อยู่ตรงนี้อีก7ถ้วย9ถ้วยเป็นคนที่รักตัวเองอะค่ะ ใครไม่รักไม่รู้คุณรักตัวเองก่อนคุณ support ตัวเองคุณ save ตัวเองคุณมี safe zone คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองแล้วก็รักตัวเองทำให้คุณดึงดูด คนรักคุณเยอะนะ7ถ้วยราชินีไม้ Lover 10ไม้9ถ้วยและ2ถ้วยกรกฎพิจิกมีน เมษสิงห์ธนู และมิถุน เนี่ยนิสัยใจคอเป็นมีความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวเฉลียวฉลาดมี choice มีตัวเลือกและเป็นที่รักของ พวกพ้องของเจ้านายของคนรักด้วยค่ะ เวลามีแฟนคุณก็จริงจังแต่เวลาที่ไม่มีคุณก็ไม่สนคุณก็เป็นคนจริงจังทำงานหนักเป็นคนจริงจังทุกเรื่องอ่ะ แล้วก็อะไรอีก เป็นคนรักตัวเองค่ะข้อเสียมีไหม อาจจะเจ้าชู้นะ <laughs> อย่าโกรธนะถ้าจะพูดอ่ะเจ้าชู้หลบในแล้วกันถ้าคุณบอกคุณไม่เจ้าชู้เพราะว่าอะไรคุณมี sex appeal มีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามมีเสน่ห์จริตจะก้านวาจาคำพูดการทำงานการวางตัว มันดึงดูดผู้คนคุณ โดยไม่รู้ตัวคุณอาจจะคิดว่าโอ๊ยฉันก็แค่ friendly ฉันก็คุยกับทุกคนฉันไม่ถือตัวฉันไม่ยิ่งอะไรเมื่อวานไม่ได้ยิงนะจ๊ะ บางคนอ่ะ เราไปวิ่งนะในสวนที่สวนเนี่ยเป็นปีละเราก็ไปตีลังกาไปถ่ายรูปฉันไม่รู้จักใครฉันใส่หูฟังให้ฉันไปคุยกับใครขา แต่พอเขาเปลี่ยนเครื่องออกกำลังกายก็มีพี่เขามาคุยนะ เขาบอกเห็นตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้คุยก็ใช่ก็ไม่ได้คุยไงไม่ได้ยิงแค่ ไม่รู้จะคุยอะไรไม่รู้จักก็ไปวิ่งไง ไปคุยทำไมอ่ะที่บ้านนี้ก็คุยเยอะแล้วฉันเหนื่อย ไม่ได้ยิงนะคะแค่ ทำ ไม่ว่างคุย อยากแต่ถ้าได้คุยอย่าให้คุยนะคุยไม่หยุดจ้า ประมาณนี้ มาดูเขาใครคลั่งรักคุณคะแบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ตอนนี้คุยเป็นต่อยหอยคุยสนิทสนม อันนี้คืออะไร ราชินีถ้วย5ดาบ Tower Strength 10ดาบมันเป็น Energy ของคนเก่าจ้ะ Justice จ้ะ มันเป็นอ่านเป็นสองคนเหรอ ไม่เอามันคนเก่าที่จบไปแล้วถ้าอ่านเป็นสองคนแล้วจะมีคนเก่าสองคนไม่อ่านนะ เป็นคนเดียวแล้วกันนะ คนที่คลั่งรักคุณมากๆอ่ะ เป็นแฟนเก่าค่ะที่เลิกกันไปแล้วจบแล้วมีทั้ง Tower 5ดาบแล้วก็10ดาบ เลิกลาหย่าร้าง จบความสัมพันธ์ยุติไปแล้วอยากกลับมานะ Justice และ Strength มี Infinity Justice คือดาวศุกร์อยากกลับมาค่ะ แล้วก็อะไรอีก ตอนนี้มีคนนี้นะมีกรกฎพิจิกมีลัคนาราศีสิงห์หรือมิถุนตุลกุมจ้ะ คลั่งรักคุณมากไปไหนจากคุณไม่ได้ถึงแม้จะจบไปแล้วส่องตลอดยังตามสืบตามส่องชีวิตคุณ นะคะมาดู คนรักเก่าสามีเก่าภรรยาเก่าคนเก่าๆคนนี้อยากบอกอะไร เดี๋ยวเราจะเปิดหาคนใหม่ให้นะถ้ามีเดี๋ยว สำหรับคนที่ไม่ชอบคนเก่าบางคนก็รักคนเก่านะรอแต่คนเก่าจ้ะThe Star 9ดาบ5ไม้5ถ้วย3ไม้ เด็กเหรียญแหละ Emperor โอเค ความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณแล้วก็เขาอยากบอกอะไรจะทำอะไรนะคะ เขาส่องคุณตลอดเลยเขามองว่าทำไมคุณแบบ ดูดีจังเลยวะ สวยขึ้นหล่อขึ้นหรือเปล่าทำไมตอนอยู่ด้วยกันไม่เห็นจะขนาดนี้เลย หรือว่ามีแฟนไปแล้วเครียดนะถ้ารับรู้ว่าคุณมีแฟน ไม่ยอมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะตอนนั้นที่เลิกลาทะเลาะกัน มันมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของงานเรื่องของความรู้สึกมันพังอ่ะเขาเข้าใจแหละ ถ้าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่แปลกวันนี้เขาอยากชื่นชมจริงๆว่าคุณ ดูดี ดูมีความสุข ชีวิตคุณดีกว่าตอนที่อยู่กับเขาอีก หรือ ถ้าเป็นคนที่จีบกันไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือ เขาก็ยังชื่นชมคุณอะไม่ว่าจะเคยทะเลาะกันอะไรยังไงก็คือ ไม่โกรธนะ ไม่ว่าใครทำเขาเขาทำคุณคุณทำเขามันผ่านมาแล้วเขาเข้าใจทุกบริบททุก เจตนาทุกการกระทำมันมีที่มาที่ไปทุกสตอรี่ทุกคนมีเหตุและผลเขาเข้าใจคุณวันนี้ถามว่าอยากกลับมาไหมอยากกลับมา แต่เขาไม่ได้จะมาก้าวล้ำคุณเขาอยากรับรู้เขาส่องคุณหนักมากอยากรับรู้ว่าคุณสบายดีไหมมีแฟนเขาดีหรือเปล่าเขารักคุณเท่ากับที่ เขาทำให้คุณไหม เขาดูแลคุณดีหรือเปล่า เขาเป็นห่วงแต่ชีวิตคุณดีคุณคงมีความสุขดีแหละ เขาก็ยินดีด้วย เขาอยากกลับมาในที่นี้อาจจะเป็นเพื่อนเป็นคน support หรือทำธุรกิจด้วยกัน เขาอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีอะค่ะ ไม่อยากให้คุณอึดอัด นี่คือความรู้สึกคนเก่า ความรู้สึกลึกๆที่มีต่อคุณล่ะคะ ถ้าไม่เกี่ยวกับว่าคุณมีแฟนแล้ว หรือเขามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ความรู้สึกที่แบบลึกๆ deep ลงไป Temperance เขายังมีอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงอะยังเป็นห่วง ยังเฝ้ามอง ยังส่องคุณทุกวัน ความสุขของเขาคือการได้ส่อง เขาคิดถึงคุณค่ะ แต่ มันเป็นคิดถึงแบบดีๆอ่ะเธอ มันไม่ได้คิดลึก คิดแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ไม่ใช่ Temperance เด็ก9เหรียญ Hermit The Magician และ Hierophant ใต้สลับเป็น3ถ้วยโอคิดดีหวังดีเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนร่วมโลกเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าเขาชื่นชมตรงที่คุณมีสปิริต ไม่ว่าจะ เราจะจบกันไม่สวยหรือเราจะมีประเด็นหรือคุณจะมีชีวิต มืดดำเทายังไง แต่คุณก็ดู ดีดูสวยดูหล่อดูประสบความสำเร็จ คุณดูมีความสุขเขาชื่นชมค่ะ แล้วก็เขาหวังดีกับคุณนะคนเนี้ย เขาจะติดต่อมาไหม เขาจะทักมาไหม หรือเขาจะทำอะไรยังไงนะคะ กับคุณหลังจากนี้ เขาจะติดต่อมาไหม8เหรียญน่าจะติดต่อแต่อาจจะช้าเนาะ The Sun The Devil เอ๊ะ1ดาบ บอกไม่คิดอะไรคิดนะจ๊ะ ถ้าเขาจะติดต่อมาก็คือเขาตัดสินใจให้ได้ก่อนว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ตอนนี้เขากำลังขอทบทวนนะคะ8เหรียญทบทวนดูตัวเองดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือดูคุณด้วยแหละ ถ้าคุณยังโสดเขาอาจจะกลับมาจีบคุณใหม่ เริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ได้ รับบัตรคิวใหม่ก็ได้ เขาเข้าใจว่าทุกคนมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าขอแค่ได้กลับมา แต่วันนี้ยังไม่ทำอะไรหรอก ขอส่องไปก่อน The Sun Devil 1ดาบและ Death นะ คิงถ้วย ส่องด้วยความสุขค่ะ มันขอคิดดูก่อนนะคะ โอเค อันนี้คือคนเก่า มาดูแล้ว มีคนใหม่ไหมคะ มีคนใหม่ไหม ถ้าเกิดคุณไม่ชอบคนเก่านะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามามีไหมในช่วง3เดือนนี้3เดือนสุดท้ายนี้ สิ้นปีก่อนสิ้นปีนี้จะมีใหม่ไหม ออกมาครบยัง อันนี้2เหรียญมีแต่คนเก่านะ energy เก่าๆลอยวน1เหรียญ เด็กถือไม้2ดาบ8ดาบ Hangman 10ถ้วยและ King เหรียญโอเค ไม่มีคนใหม่มีแต่คนเก่าจ้ะ ถ้ามีใหม่เข้ามาก็เป็นคนที่รู้จักอยู่แล้วเป็นเด็กที่เคยตามตื้อคืนคุณหรือคนที่มีแบบ เจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีจ้ะไม่โอโอ้แสดงว่าไม่โอแล้วย้อนถ้ามันไม่โอช่วงนี้พลังงานใหม่ๆเข้ามาไม่โอคนเก่าล่ะโอไหมคนเก่ามี โอเคไหมกลับไปถามคนเก่าเพราะว่ามันขึ้นเยอะ ถ้าคุณเขาดีไหมเขามีใครอยู่หรือเปล่า สองไม้หนึ่งไม้หกถ้วย สี่ไม้ High Priestess King เหรียญ สองถ้วยโอเคเขารักคุณคนเก่านี่มีดวงสมพงษ์จะได้กลับมาเจอกัน ถึงแม้คุณไม่อยากเจอก็จะได้เจอจ้ะดีกว่าสองคนที่มาแอบชอบคนใหม่ที่มันไม่ค่อยโอเค เด็กกะโหลกกลาสร้างบ้านแล้วก็ หลัวเมียชาวบ้านเขาจะเอาไหมล่ะ ไม่เอาไม่ดีนะจ๊ะหล่อรวยแค่ไหนก็ไปเถอะ ถ้าไม่โสด เลิศแค่ไหนก็ไปเถอะนะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนเก่าขอให้ไพ่บอกคุณ มันไม่ออกละดึง เก้าไม้ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาเดือนนี้หรือเดือนหน้า เขาจะเข้ามาเพื่อช่วยเหลือมา support มาโอบอุ้มคุณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ค่ะเขารักคุณ ว้าว มันจะมีการเดินทางท่องเที่ยวเกิดขึ้น หรือการกลับไปเจอคนเก่าๆ มันจะมีการกลับมาของคนที่เคยช่วยเหลือคนที่เคย support ค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดีค่ะ